สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ผมคุณแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่รามอินทรากมที่ 9 นั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นในส่วนของลานจอดในสต็อกนะครับของนิสสันกรุงไทย ซึ่งจะจอดอยู่บริเวณด้านหน้านี่ของผมก็จะเป็นรามอินทรากมที่ 9 นะครับ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะก็จะติดกับทางมอเตอร์เวย์แบบนี้เลยใครเดินทางมาไม่ถูกนะ 0834402297 โทรหาได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยก็ถ้าจะเดินทางเข้ามาขออนุญาตนิดนึงโทรแจ้งก่อน เพราะว่าด้านหน้านี้นะครับจะมีรปภ.เขาไม่ให้เข้าจริงนะครับ จะไม่ให้เข้าเลยสำหรับ พี่ลูกค้านะครับที่จะเข้ามาดูนะต้องขออนุญาตกันก่อนนิดนึงนะครับ ขออนุญาตติดต่อกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดูในส่วนของตัว Mitsubishi Xpander นะเมื่อสักครู่เนี่ยจอดกันเรียงเป็นตับเลย ซึ่งตอนนี้ครับก็เขามาจัดแคมเปญนะครับ มีแคมเปญโปรโมชั่นนะ ตอนนี้ถือว่าราคาได้ด้วยนะ หรือบอกว่าเอ๊ะคุณแผนมีรถรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆมา Toyota Honda มีนะครับ ในส่วนของ Toyota นะครับก็จะมีเป็น อะไรนะ อันติสนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นอื่นๆนะสำหรับ Honda นะครับก็จะมีเป็น Civic เป็น Accord นะครับสำหรับ Accord เนี่ยก็จะมี Gen 9 Gen 10 หน้าใหม่แล้วนะใครสนใจแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ อยากจะดูในร้านในสต็อกนะครับ เข้ามาชมเข้ามาเลือกดูได้ แต่ว่าขออนุญาตแจ้งกันก่อนนิดนึง เพราะว่าถ้า ลูกค้าเข้ามาไม่ได้แจ้งเนี่ยทางบริษัทรปภ.ด้านหน้าเนี่ยเขาไม่ให้เข้าจริงๆนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ครอบครัวก็มีด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็รถที่เป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับค่อนข้างเยอะนะ บริเวณตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยอ่ะพูดถึงพระเอกของผมตอนนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Xpander นะครับ ก็จะมีนะในส่วนของ 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว GLS นะ แล้วก็ตัว GT นั่นเองนะครับสำหรับตัว GLS นะครับ โฉมนี้นะครับเป็นปี 2019 นั่นเองนะ กับราคาตอนนี้นะครับ 379,000 บาทนะ ได้เป็นในส่วนของแบบสีเทาแบบนี้ สีขาว สีดำนะครับ มีค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ถ้าขยับไปอีกนิดนึงนะครับ เป็นปี 2022 นะ กับ ที่เป็นตัว GT Option ถือว่าค่อนข้างแน่นกว่านะ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นตัว GT นะครับ กับราคาเริ่มต้นนะครับ 579,000 บาทเท่านั้น 500,000 กับ 9,000 บาทสิ เพิ่มราคาเขาอีกนะครับ 509,000 บาทนั่นเองนะครับ ใครหาอยู่นะครับ สนใจนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถในส่วนของรถครอบครัวและที่สำคัญนะครับ ได้มาเป็น7ที่นั่งนะ เป็นแบบเครื่องยนต์แบบ เบนซินนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับด้วยความเป็น รถครอบครัวนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยนะครับ ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยสำหรับคันนี้นะครับเป็น GLS นะครับ ภายในเนี่ยก็จะได้มาเป็นแบบเบาะผ้าแบบนี้นะ แล้วก็ออปชันภายในนะครับเขาในส่วนของคอนโซลนะก็จะเป็นแบบ วิทยุแบบนี้นะครับ แล้วก็แอร์ปรับดิจิตอลที่เป็นอนาล็อกนะครับเป็นแบบนี้ เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ แต่ว่าสภาพภายในนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ลมออกจากดูดเข้ามาจากด้านนี้นะครับ ด้านบนนะ แล้วก็ส่งต่อมาถึง ข้างบนนะปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้ถือว่าโอเคนะครับ เบาะแถวตอนที่2นะครับ สามารถที่จะพับนะครับ ตรงเนี้ยออกมาได้ด้วยเป็นที่พำนักพิงนะ แล้วก็แถวที่ 3 นั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีผู้โดยสารแถวตอนหลังเนี่ยเราสามารถที่จะ พับ ลงมานะครับ แล้วก็ใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะถือว่าโอเคนะ มีช่องเก็บเอกสารนะครับ แล้วก็ภายในถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยกับตัวรถนะครับ ตอนนี้มีสีให้เลือกค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควรนะสำหรับด้านท้าย Xpander นี้นะครับ ก็จะเปิดท้ายออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ใส่สัมภาระได้ถือว่าการพับเนี่ยค่อนข้างระนาบนะ แต่ถ้ามีผู้โดยสารเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถดึงขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วยนะถือว่าโอเคนะครับ สำหรับรถครอบครัวนะ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถวตอนที่ 3 ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่ผมว่าสำหรับครอบครัวตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะจะมีพื้นที่นะครับในการเก็บของเก็บสัมภาระ อีกนิดนึงถือว่าโอเคนะครับ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่ ค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ที่ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับความเร็วความแรงค่อนข้างสูงนะ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว GLS นะครับ ซึ่งออปชันอาจจะน้อยลงไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับมองหาเป็นตัวแบบตัว GT นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาบอยแบนด์สักคันหนึ่งนะครับสำหรับตัว GT นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกด้านล่างเพิ่มเติมมาให้นะสำหรับดีไซน์กระจังด้านหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์กระจังหน้าก็จะเปลี่ยนไปอีกนิดนึงนะครับ ถือว่า ตัวนี้ได้เป็นตัว GT ได้เป็นโฉมปี 2021 2022 ด้วยนะครับ สภาพโดยรวมเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันในส่วนของเรื่องของปี แล้วก็เรื่องของออปชันนะครับที่มีความแตกต่างกันอ่ะพูดไปพูดมาแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะคุณแผน นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้าไปดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เบาะนะจะได้มาเป็นแบบเบาะหนังแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่เป็นเบาะผ้าเนาะพวงมาลัยนะครับก็จะได้มาเป็นแบบ multifunction ด้วยเลขไมล์คันนี้ต้องบอกว่าอยู่ประมาณ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นถือว่าโอเคเลยนะ มีปุ่ม push start เพิ่มเติมนะครับ หน้าจอนะครับแบบนี้ที่มีกล้องถอยหลังมานะ ถือว่าออปชันภายในถือว่าค่อนข้างโอเคกว่านะ แต่ก็อยู่ที่ในส่วนของเรื่องราคาด้วยนั่นเองนะครับ ไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกว่ากิโล แต่ว่าคันนี้แน่นอน 20,000 กว่ากิโลภายในยังแบบ ได้กลิ่นแบบกลิ่นใหม่ๆอยู่เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถพับเบาะได้แถวตอนที่ 2 แถวตอนที่ 3 นะ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับสำหรับตัวรถเนี่ย ถ้าเป็นตัว GT นะครับจะมีไมล์นะครับเริ่มต้นอยู่เนี่ยประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะกับราคาเริ่มต้น 509,000 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเป็นโฉมปี 2019 เป็นตัว GT นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ 379,000 บาทแม่ราคาห่างกันพอสมควรมีความแตกต่างกันหน่อยนึงนะครับ สนใจอยากจะมาชมมาดูรถนะครับ พิกัดอย่างที่บอกไปก็คือจะอยู่แถวรามอินทรากมที่ 9 นั่นเอง ภายในเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถเป็นสต็อกของทางในส่วนของ นิสสันนั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นลานจอดรถเก็บไว้เป็นสต็อก แต่ว่าที่ปกติที่ผมไลฟ์เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่รามอินทรากมที่ 7 นะ ซึ่งตอนนี้ครับรถมีเข้ามาประมาณ 20 กว่าคันนะ ใครสนใจนะครับมาก่อนเลือกก่อน จัดเป็นแบบไฟแนนซ์ได้หรือจะซื้อเงินสดก็ได้สำหรับพี่ลูกค้านะครับที่ดูเป็นเงื่อนไขการซื้อเงินสดจะมีเรื่อง VAT นะ ขออนุญาตแจ้งกันก่อนนิดนึงนะ แล้วก็สำหรับจัดไฟแนนซ์นะครับที่บอกไว้มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นนะ จะอยู่ที่ประมาณ 2.69 2.79%เท่านั้น ผ่อน ไม่กี่บาทสบายๆเลยนะ ผ่อนได้ 4 ปี 5 ปี 6 ปีนะครับ สูงสุดได้ถึง 7 ปีด้วยกันนะอ่ะใครอยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับ ขออนุญาตโทรแจ้งก่อนนิดนึง ซึ่งตอนนี้ครับบริเวณลานเนี่ย รถมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ในคลิปนะครับ ผมขออนุญาตเอามาเป็นตัว Xpander ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้แคมเปญดีราคาดีด้วยนะอ่ะสนใจไงนะครับ ติดต่อทักทายได้เบอร์โทร 083 440 2297 นั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ